ดวงชะตาชาวราศีกันย์ในปี 2567 บารมีเทพหนุนดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านแล้ว ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี แต่ด้วยบุญกุศลวาสนาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านระวังเป็นหนังหน้าไฟ เรื่องไม่ใช่เรื่องของท่าน ท่านควรที่จะต้อง หลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง จะทำอะไรก็ประสบเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แต่ว่าก็ต้องระวัง ว่าเขาจะเอาท่าน ไปเป็นที่กันบัง เรื่องไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกเรา พ่อแม่ต้องรับแทน มันไม่ใช่เรื่องนะครับผม หนังหน้าไฟเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านคอยที่จะปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัว บอกว่าลูก อย่าทำสิ่งนี้นะลูกนะ พ่ออย่าทำสิ่งนี้นะพ่อนะ ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นควรที่จะต้อง นะครับสนับสนุนค้ำชูกันและกัน มีอันควรที่จะต้องเป็นหนังหน้าไฟให้กันและกัน มันไม่ใช่เรื่องของคนมีบุญกุศลวาสนา ราศีกันตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดีอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญรุ่งเรืองความหดหู่เข้ามาบางช่วงชะตาชีวิต เพราะฉะนั้นใครที่ทำให้ท่านหดหู่นอนไม่หลับกระวนกระวายท่านควรที่จะต้องปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าโชคชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ถึงแม้ท่านจะได้รับเรื่องราวต่างๆที่ไม่ใช่เหตุการณ์ของท่าน ที่ไม่ใช่เรื่องของท่านที่จะทำให้ต้องเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน มันไม่ใช่เรื่องของท่านเลยแต่ท่านต้องรับไว้ นะครับถ้าเป็นคนที่ท่านรักมากที่สุด มันก็ต้องอดทนอดกลั้นปล่อยวางเฉยหัวเราะกับสิ่งเหล่านั้นครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ท่านรู้สึกกระวนกระวาย ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าดวงชะตาท่านตกเศรษฐีเงินล้าน เรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องทุกขลาภหนังหน้าไฟเป็นเรื่องทุกขลาภเศรษฐีเงินล้านนั่งนับเงินอยู่บนเตียง เงินหล่นลงมาจากฟ้าสุขสมสมหวังดังใจหมายสบายเชิม ไม่ต้องไปใส่ใจ สบายสบาย ครับผมเรื่องเล็กๆน้อยก็ค่อยๆแก้มันไป ทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่ต้องแก้ด้วยชะตาชาวราศีกันเกิดมาจะมีโชคลาภในเร็วๆนี้ตั้งแต่ต้นปี ท่านจะมองการไกลเห็นอนาคตดวงชะตาประสมเร็จ ดวงชะตาตกตำแหน่งความจริงใจ อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครไม่จริงใจปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ความจริงใจบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของคนเกิดวันนี้ ถึงแม้จะมีผู้คนเข้ามาข้องเกี่ยวเยอะแยะมากมาย ดุแรงรวยแรงอำนาจ บุญกุศลต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเกณฑ์ชะตาของท่านในช่วงชะตามีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะเจอสิ่งใดท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะเจอใครบางคนที่มีความสัมพันธ์พิเศษกับท่านในอดีต ข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะมีโชคลาภเงินทองถูกรางวัลใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังดวงดุแรงเกิดขึ้น แต่ว่าใครเข้ามาจริงใจท่านจะดีกับแต่ก็ใครเข้ามาไม่จริงใจท่านก็ไม่อยากอยู่ใกล้ คนแบบนี้ไปให้ไกล หลีกหนีปัญหาต่างๆแล้วไปให้ไกลไม่ใช่เรากลัวเขานะครับเราไม่ได้กลัว แต่ว่าเขาเป็นคนที่จิตใจโลเล จิตใจไม่ดี จะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนร้ายเอาให้แน่ การประหัตประหารต่อสู้กับใครบางคนมีดปักตรงกลางใจทำให้ท่านรู้สึกอยากจะเลิกคบกับใครบางคน ช่วงชะตาเอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้นใครที่ข้องเกี่ยวที่ยุ่งเกี่ยวที่ไม่ได้อยากที่จะเข้ามาเป็นมิตรกับท่าน ท่านจะประหัตประหารโดยที่ไม่มีความยำเกรง การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดช่วงชะตาช่วงนี้กล้าได้กล้าเสียเอาจริงเอาจัง ผลเกิดวันนี้โดดเด่น แต่รู้สึกว่าเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย คนเข้าข้างท่านแทบจะไม่มี และจะเอายังไงล่ะท่านก็ต้องหาพรรคหาพวกแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายทำให้ตัวเองมีอำนาจขึ้นมา ปัญหาต่างๆเข้ามาต้องมีให้แก้ เรื่องให้แก้ก็ต้องจัดการปราบศัตรูให้เหี้ยเตียน อำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี ดวงชะตารักไร้เงาเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจของท่านสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านทำอะไรก็จะราบรื่นราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความประสบความสำเร็จบังเกิดขึ้นในโชคชะตา องค์เทพจะชี้นำทาง ชี้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ความรักของคุณเหมือนถูกกำหนด รักไร้เสียงบังเกิด คำพูดคำจากับคนรัก จะมีความนุ่มนวลนิ่มนวลเป็นอย่างมาก ความรักของคุณจะเกิดการต่อล้อต่อเถียงขึ้นบางครั้งบางคราว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ดวงใจที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นความผุดผ่องความบริสุทธิ์ จิตใจของคุณไร้เดียงสา ความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่การงาน จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงชะตากล้าได้กล้าเสียต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เป็นคนที่มีสติปัญญา มีเสน่ห์มีความแข็งแกร่ง มีแรงบันดาลใจในการกระทำสิ่งต่างๆแรงกระตุ้นบันดาล ความเป็นพ่อความมีสติปัญญาบังเกิด ความสุขความเจริญสดใสร่าเริง ชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสอีกครั้ง ถ้าท่านเจอปัญหาเข้ามารุมเร้า เรื่องราวร้ายๆกำลังจะมาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ ลาภที่ได้มาจะไม่คาดหวัง การได้ความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่ง การเริ่มต้นการได้รับรายได้เพิ่ม การเริ่มต้นการกระทำในสิ่งที่รูปร่างแปลกใหม่ ธุรกิจการงานสิ่งที่ท่านไม่วาดฝัน จะสร้างเป็นเหตุ ทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายดาย เพราะฉะนั้นความรวยจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวย ความฝันจะเกิดความแม่นยำ ชี้โชคชะตาในช่วงนี้ ท่านทำอะไรจะรู้สึกว่ามีลางบอกเหตุ มีเรื่องราวต่างๆคอยบอกกระซิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองด้วยอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาตกอำนาจ ไม่นานจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นกับตนเอง มีความพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ ใครจะทำเกินหน้าเกินตาปล่อยเขาไป ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเข้าตัวเอง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งธุรกิจการงานการเงิน ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะประสบความสำเร็จโดยง่าย การงานการเงินสะดวกสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะคอยอำนวยความสะดวก เวลานี้เป็นเวลาแห่งผลผลิต ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่าการงานการเงินมันราบรื่น ผลผลิตของท่านจะงอกงาม เป็นคนที่ได้รับอบรมมาดี มีสติปัญญาล้ำเลิศ ใครจะแข่งแย่งชิงดีอิจฉาให้ร้าย อย่ามาคิดลองดี โชคชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป เศรษฐีเงินล้านบังเกิด ถูกรางวัลใหญ่ทำไมจะเป็นไม่ได้ รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ถ้าเมื่อคืนฝันเห็นงู งูมารัดที่เอวนะครับ เพศตรงข้ามจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว ดวงชะตาท่านอาจจะตกถังข้าวสาร รวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ความประสบความสำเร็จแช่มชื่นสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เทวดาปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลาภลอย เงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามา จะค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ เงินทองต่างๆ โชคลาภท่านควรที่จะต้องเก็บสะสม เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาในช่วงนี้ ความประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อสู้แข่งแย่งชิงตีในโชคชะตา ความสมดุลในครอบครัว การงานการเงินจะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเป็นคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผม แต่ก็ไม่แน่นอนนะว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่นำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเพศตรงข้ามจะหนุนนำดวงชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่าน ด้านซ้าย3ดาบด้านขวา3ดาบโดนบีบคั้นในดวงชะตา การหนีความตึงเครียดการแก้ปัญหาการปลดล็อกเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงของท่าน ช่างมีความสุข ช่างสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ดีอยู่ ขอให้ท่านยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มนี่แหละจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างความสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน ความสุขความเจริญเทวดาท่านชอบ ท่านชอบคนร่าเริงแจ่มใสถึงแม้ท่านจะมีปัญหา ท่านสวดคาถาเงินล้าน ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปหมดไปสิ้น ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จนะครับพลิกผันเจริญรุ่งเรืองนะครับเหมือนกับธงที่ปักเทียนชัย นะครับบรรลุผลทำให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้ที่ให้นะครับเยื่อยุ นะครับมีพลังอันยิ่งใหญ่ชีวิตเกิดขึ้นนะครับพลังชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ